ทุกคนรู้ไหมเราสามารถมีรั้วแดงแบบนี้ได้แล้วนะ ส่วนวิธีการก็คือเราต้องไปร้านค้าคุณลุงคนนี้ค่ะซึ่งใช่ค่ะทุกคน ตอนแรกใบก็แอบกลัวเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันให้รีเงินหมดกระเป๋าเลย หลังจากอัปเดตใหม่น้องบอกว่ามันไม่ต้องแล้ว ซึ่งถามว่าใบกลัวไหม แน่นอนกลัวค่ะ ใบก็เลยส่งให้แน็กไปทำก่อน ถ้าเผลอหรือผิดพลาดอะไรแล้วเงินหมดกระเป๋าขึ้นมาทำไง มันไม่ใช่จะหากันได้ง่ายๆเลยนะทุกคนเงินใน Grow a Garden อะแล้วตอนนี้ใบก็ลองให้แน็กทำดูค่ะ แล้วน้องก็บอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ จากแทนที่เราจะรีเงินหมดกระเป๋าเพื่อแลกรับโทเค็น ตอนนี้ใช้แค่1 ทีกับผลไม้เท่านั้นนะ ซึ่งโคตรเจ๋งเลย แอบเสียดายคนที่แบบรีไปครั้งแรกอะแล้วเงินหมดกระเป๋าอะทุกคนบอกว่าตอนนี้มันไม่ต้องใช้แบบนั้นแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวใบจะลองทำให้ดู ซึ่งตอนนั้นก็แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะคะ กลัวมีอะไรผิดพลาด แต่สุดท้ายใบก็ตัดสินใจกด confirm ไปค่ะ แล้วทุกคนเงินหายไป1 ทีจริง ๆ ด้วย แค่1 ทีเท่านั้นไม่หมดกระเป๋าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เย้ แล้วถ้าเรารีไปเรื่อยๆนะคะ เงินมันก็จะเพิ่มขึ้นไป แต่แน่นอนค่ะมันถูกกว่าครั้งที่แล้วมากๆ แล้วหลังจากที่ใบรีไปแล้วรับโทเค็นมา ใบก็ไปกดเอารั้วใหม่ซึ่งรั้วใหม่เนี่ยก็มีให้เลือกตั้ง3ลายเลยนะ ใบเอาสีแดงมาก่อนค่ะ ทุกคนดูดิเป็นไงรั้วใหม่ของใบสวยไหม ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ เงินไม่หมดกระเป๋าอีกแน่นอน